วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ เฉียดตายครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้รับ ฟังกันนะครับเพื่อความบันเทิง และเพื่อเป็นคติสอนใจนะครับ วันนี้นะครับผมได้มาถ่ายทำที่ทะเล แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ทะเลนะครับ เชิญรับฟังกันเลยครับ เรื่องที่ผม จะเล่าต่อไปนี้นะครับ เป็นเรื่องที่นานมาแล้ว ที่เกิดขึ้นกับผม ประมาณ สามปีถึงสี่ปีแล้วครับ ตอนนั้นนะผม ทำอาชีพ ชาวประมงนะครับ ชาวประมงพื้นบ้าน ออกเรือลำเล็กนะครับ ก็ได้ออกเรือหาปลาเป็นปกตินะครับช่วงนั้น ก็ ทำอวนเองนะครับ ของผมก็จะมีอวนท่วงแล้วก็อวนล้อม อวนล้อมส่วนใหญ่จะล้อมริมหาดกับน้ำไม่ค่อยลึก ซึ่งตัวผมนี้สามารถว่ายน้ำได้ เล็กน้อย นะครับ จึงไม่กลัวพวก คลื่นหรือน้ำลึกอะไรเพราะผมว่ายน้ำเป็น ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้บอกว่าผมว่ายน้ำเก่งที่สุด แต่ก็ถือว่าว่ายเป็น แต่อวนท่วงนั้นคืออวนที่ว่า เราต้องขี่ เรือต้องพายเรือนะครับเรือของผมเป็นเรือพายนะครับต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อน เรือพายก็คือ ต้องพายเรือหมายพายนะครับ <coughs> ออกไป ที่ลึกๆนะครับสำหรับอวนท่วงเพื่อจะวางปลาใหญ่เพราะว่าอวนนั้นมันมีลักษณะ ปลาใหญ่ครับเพื่อวางปลาที่ว่ามันเป็นตัวน้ำหนัก สองสามโลขึ้น นะครับ บางครั้งก็อาจจะ ติดปลาตัวใหญ่ๆเท่าๆปลาเบนยักษ์ตัวสิบโลได้แบบนี้ครับหรือปลา ปลา ตุ๊กแก ปลาหมอเลได้แบบนี้ ปลาดุกเล ก็จะเอามากินแล้วก็เอามาขายกับถ้าได้มา แต่วันนั้นนะครับ สองสามวันนั้น ก่อนที่พายุลมจะเข้านะครับ กรมอุตุอุตุวิทยานะครับได้ออกข่าวทางทีวี และก็ทางวิทยุนะครับ ห้ามเรือเล็ก และเรือย่อยทุกชนิดห้ามออกจากชายฝั่ง เนื่องจากจะมีพายุ โซนร้อน ก็ประกอบกับฝนตกหนัก เข้ามา ในช่วง กลางคืนหรือช่วงเช้าของอีกวันหนึ่ง แต่ช่วงวันเย็นนั้น ก็คืนลืมแรงเลยของของของ ของวันนี้สมมติว่าก็ประกาศว่า ต่อเช้าพายุเข้า ช่วงเช้ามืดไปนี่ ของผมวันนี้วันเย็นผมออกไปวางอวนท่วง คิดว่าแต่ลำอื่นไม่มีใครวางนะครับเพราะว่าก็ ขวางข้าวแล้วก็กลัว แต่ว่าผมกับน้องบ้าวไม่กลัวครับคิดว่าอ่ะ ไม่มีปัญหาหรอก <coughs> วางประจำทุกคืนคืนคืนชนิดไหนพวกผมก็วางมาเม็ดแล้ว แต่ไม่คาดคิดว่า คืนชนิดนี้จะร้ายแรงมากกับพายุลูกนี้ ก็พวกผมก็ไปวางกันด้วยความลำบากกับขนาดไอ้พายุยังไม่เข้าเต็มตัวทีนะครับช่วงวันเย็น น้องเป็นคนพายผมก็เป็นคนวางนะครับ ก็วางค่อนข้างลำบากนะครับเรือก็เริ่มจะแบบอย่างนี้ แบบ ไอ้โทษคืนสัตว์ตุ้มตุ้มพวกผมก็เกือบจะล่นจากเรือครับแต่ก็ด้วยความเชี่ยวชาญและก็ความสามารถ ในการพายเรือเก่งกาจของน้องบ่าวผมก็พายวางอย่างสำเร็จ พอวางสำเร็จก็โอเค เก็บเอาเรือไว้ก็ว่าต่อเช้าก็มาเก็บนะครับหัวเช้ามืด นะครับก็ตกลงไล่กับน้องบ่าวไว้อย่างดีว่าหัวเช้า เราจะมา เก็บอ้วนกัน คืนนั้นฝนตกทั้งคืนลมแรงมากครับสัมผัสได้เลยจนหัวเช้าพวกผมคิดว่าเออจะไปเอาอ้วนได้ไหมเนาะ ถ้าฝนตกแรงแบบนี้ ลมก็แรง คืนก็ใหญ่พวกผมก็ขี่รถเครื่องมากับน้องบ่าวแล้วครับ พอมาถึงชายหาดเที่ยวไอเอาเรือไว้โอ้โหเพื่อนๆ คืนใหญ่มากครับ ประมาณสามถึงสี่เมตรเลยครับโอ้โหน้ำนี่ดำกักเป็นสีน้ำตาลข้นเก๊กๆหัวคืนนี่เป็นฟองข้าวครับถ้าเพื่อนๆจะเห็นคืนใหญ่ก็จะเห็นว่ามันจะมาเป็นกำแพงเหมือนกายๆกำแพงนั่นเป็นคืนข้าว แต่ว่าไปในตัวกำแพงนั้นข้นกักกักกับมันครับมันออก ขี้มุ่นไอ้เรื่อยทะเลแรงมากครับลมก็ ยอดพาวนี่ปิ้วเลยใบไม้นี่ปุ๊บปุ๊บ แต่พวกผมวางแล้วไม่เคยทำพื้ครับเสียดายอ้วนเท่าถ้าว่าร้อยงบกับป้าหนาว หรือไม่ก็อ้วนเนียนถ้าไม่เก็บเพราะมันเข้าหลายวันไปอยู่ว่า สองสามวันแล้ว แต่นั่นที่พวกผมไปเก็บนั้นวันแรกเลยข้าวเต็มเต็มเลยแรงจ้าง แต่พอผมไม่มีทางเลือกพอผม ด้วยความไวคือขนองแล้วก็คิดว่า พอผมว่ายน้ำเป็นนะครับ แล้วก็คิดว่ามันคงไม่ใกล้มากแต่จริงๆพอผมออกไปวางใกล้จากชายหาด เกือบโลประมาณเกือบโลเลยครับ ซึ่งพอผมไม่เคยว่ายระยะใกล้ระยะนั้นนะครับเต็มที่ก็แค่ร้อยเมตรนะครับที่เคยว่ายน้ำในทะเล ถึงชายฝั่งแต่นี่มันเกือบโลครับเพื่อนๆ พอพอผมไปเก็บแล้วครับ เราจังว่าครับคือคืนนั้นมันจะมีจังว่าเบาแล้วก็หนัก แต่พอผมไปหัวเช้าเราจังว่าเช้ามืดมากครับตอนนั้นผมจำได้ประมาณตีห้าครึ่งครับพอคิดว่าหัวเช้าเช้าคืนน่าจะเบาให้มั่งไม่แรง แต่มันเบาให้แป๊บเดียวช่วงจังว่าที่เราเบาเห็นว่ามันเบาเราเอาเรือลงเลยครับกับน้อง พอเอาเรือลงครับเพื่อนๆมันแรงครับพอเราอยู่ในน้ำเลยแล้วตอนนี้คลื่นแรงสถานการณ์ ตอนนั้นคือผมกับน้องปรึกษากันเอาไงดีวะ ไอจะเก็บหรือว่าถอย แต่แต่ทีนี้ก็มาแล้วเอาแล้ววะเก็บ ตกลงกันสองคนว่าเก็บ ก็พายเรือไปเก็บอวน จังว่าเก็บอวนครับลำบากมากจังว่าอันผมต้องเก็บคนเดียวครับในในทุกที่ที่ช่วยกันเก็บสองคนได้แต่คืนคืนนี้แรงมาก ไอ้น้ำตีเข้าเรือ คืนสัตว์เรือ ไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ ทำให้น้องต้องพายเรือบังคับเรือส่วนผมเก็บคนเดียวอย่างหนักเลยครับเพื่อนๆแล้วอวนนี่ก็ติดปลาตัวเยอะๆโอ้โหพวก ปลาดุกเล่ ปลาหมุนเขี้ยวมา ปลา ติดปลาปลาเยอะมากครับตัวสองสามโลสี่ห้าโลตัวข้าวพื้นไม่ต่างอวนนี่ครับพอคืนมันเยอะ ระหว่างเก็บมันผมก็เก็บมีกิ่งไม้มีโลข้าวมีทางเท้า มีพวกเศษไม้พวกก้นพวกปากการังพวกอะไรขี้ยาแต่ไม่เม็ดเลยครับหนักมาก ผมดึงอยู่คนเดียว จนดึงไปได้ประมาณอ่าอวนมันดังเพมันสี่พื้นครับอวนท่วงเก็บได้ประมาณสองพื้นนี่ครับรู้สึกว่าน้ำเข้าในเรือมากแล้วเพราะว่าพวกขี้ยามันเยอะมากครับพวกไม้พวก พวกนักป้าด้วยพวกขืนช่วยสัตว์ ก็ทำการวิดน้ำอยู่ตลอดแต่ก็ไม่ไม่ทันนะครับ น้ำก็เข้ามามาเพิ่ม จนเก็บตีเสร็จเลยครับเพื่อนๆเรือประมาณอีกสักยี่เอ่อสิบเมตรได้ จะเก็บอวนคือไอเสร็จแล้วไอจะถอนหม้อแล้ว ยังอีกสิบเมตรได้ถอนหม้อ ปรากฏว่าไปติด ไอ้นั่นนะเพื่อนๆไปติดต้นพร้าว ต้นพร้าวยาวเท่าลำเกือบเท่าลำเรือ ประมาณสองเมตร อวนห่อชนิดที่ว่า แกไม่ได้เลยครับดึงไปทางไหนก็ไม่ไม่หลุดครับพอมันห่อไว้แน่นเลยอวนห่อต้นพร้าว มีดก็ไม่ได้พายเพื่อนๆเพราะผมก็ไม่รู้อีทำพื้เสียดายป้ามีดก็ตัดอ้วนถุมไม่ได้ จังหวาน สองคนน้องเบ้าตัดสินใจ น้องเบ้ามันก็ บอกให้ผม ยก อ้วนเผาอันนะขึ้นเรือ เพื่อจะเก็บให้เสร็จๆเพราะว่าไม่มีทางเลือกแล้วจังหวะคือถ้ามีก็สองทางเลือกที่ ยกเผาอันใส่เรือกับ ทุ่มอ้วนทุ่มป้าทางเพซึ่งจอมงแต่จังหวะไม่ได้ แต่ถ้าวิธีที่สุด คือการเอามีดตัดนะครับแต่เราไม่ได้ผ่ามีดพอผมยกไอ้ อ้วนกับไอ้เอาเผาอันขึ้นเรือครับ เรือจมเลยครับ เพราะว่ามันหนักมากน้ำเข้าเรือ ผมส่งคนน้องบ้าวกระโดดออกจากเรือก่อนที่ว่าไอ้อ้วนมันจะผันตีนนะครับ น้องบ้าวว่ากระโดดพวกผมก็กระโดดพอพวกผมว่าย ได้ประมาณสิบเมตรหรือสิบเมตรแรงครับพอผมเม็ดแรงตั้งแต่ ผมเก็บอ้วนแล้วก็มันหนักเหลือเกิน มันเหนื่อยเหลือเกิน ผมรู้สึกนั่นว่า รู้สึกเลยครับตอนว่ายอันถังขืนได้มองไม่เห็นได้เลยครับสายคว้างโยกเกยมาก จนผมท้อผมว่าผมไม่รอดแน่แต่ที่ได้ยินคำน้องบ้าว่าให้ลอยคอก้อนลอยคอน้องบ้าว่าลอยคอ ผมก็ลอยคอ พอผมลอยคอหายเหนื่อย ผมว่ายแล้ว ผมว่ายไป ว่ายจนไม่แรง ผมก็ยังไม่เห็นน้องบ้าเลยครับผมไม่รู้ว่าชะตากรรมน้องบ้าเป็นหรือมั้ง ไม่รู้ว่าน้องบ้าจมน้ำแล้วไม่แต่ในใจค่อยน้องรอด ผมก็ลอยคอแล้วเพื่อผลักแรงให้เอาหน่อย ถึงก็ว่ายไปอีกที ก็ยังไม่เห็นเขาเห็นแต่คืนอย่างเดียวเลยครับผมมักน้ำสำลักน้ำมันตีไม่แรงไปคาดลมหายใจใต้ในทันทีเลย แต่โยโย่ผม เลือกไปเห็นน้อง ไอ้ยืนไอ้ลากเรืออยู่ถึงริมชายหาดเรือคอยไม่รู้มันไปลากตีเอามาช่วยผม ตั้งแต่มันก็ไม่แรงจ้าแล้วมันมันยืนตะโกนเรียกคนให้ช่วย ผมมีกำลังใจกับเพื่อนๆผมเห็นน้องรอดเอาแล้ววะ น้องรอดแล้วกูขออนุญาตผมคำยากนะกูก็ต้องรอดกัน แต่ถ้าวันนั้นถ้าน้องไม่รอดผมก็ปล่อยมือเลยครับไม่ลอยคอแล้ว คือยอมจมลงในทะเลจริงๆครับเพื่อนๆแต่เมื่อเห็นน้องรอดผมดีใจครับ ผมก็เลยต้องรอดด้วย ผมก็เลยว่ายสุดชีวิตแล้วก็ลอยคอสลับไปสลับมา ว่ายจนไม่แรงจนไม่ก็เกือบถึงชายหาดครับน้องวิ่งลงมาจ้ามือล้าไปนอนบนกองทรายกันสองคนไม่แรงพืชครับเพื่อนๆ แล้วก็ ทีนี้พ่อกับแม่ก็เห็นว่าไปนานแล้วไม่มาง่ายพ่อก็มาตาม พอมาบอกว่าเออเรือจม พ่อแกก็ช่วยลากเรือแล้วก็เก็บอวน แล้วก็ ลากเลยครับลงทะเลหยุดอยู่เป็นสามสี่เดือนต้องหางานอื่นทำเลยครับในความได้ขี้คาดเลยครับเจอคลื่นนรกลูกนั้นก็ไปคลื่นใหญ่ลูกนั้น แล้วก็ฝากเป็นข้อคิดของตัวเองเลยนะครับ ว่าถ้าเจอคลื่นใหญ่ ในการออกเลทุกครั้ง ควรจะมีสิ่งป้องกันตัว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อชูชีพหรือว่าเป็นอะไรที่ลอยได้ แล้วก็มีด ควรจะพกไปเสมอถ้าว่าจะเก็บอวนเผื่อมันติดเลยเราได้ตัดถุงได้นะครับ แล้วก็ถ้าคลื่นใหญ่เกินไม่ควรวาง ครับถ้าเพื่อนๆชอบ ฟังประสบการณ์เฉียดตายนะครับก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับในช่องพี่โก้สายลุยไม่คุยเยอะนะครับ ถ้าเป็นกำลังใจให้ผมฝาก subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะมีเรื่องอะไรมาเล่า มาเล่าให้ฟังก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ พี่โก้สายลุยไม่คุยเยอะ